สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของน้องหุ่นยนต์นะคะ บีบมัตเตอร์นะคะ ลูกพ่อจิมมี่ค่ะ วันนี้น้องหุ่นยนต์อายุครบ2 เดือนนะคะ น้องแดงไม่มากนะคะ เพราะว่าน้องเป็นฝรั่ง <laughs> ฝรั่งปนเขมรค่ะ น้องหุ่นยนต์วัย2 เดือน ดื้อไหมลูกดื้อไหมคะคลุมนี้สีแดง แต่พอใส่ไปเป็นสีดำเพราะว่าตอนทำเขาเลือดออกเปื้อนเลย ตูดนะคะ ตูดน้องหุ่นยนต์ เนี่ยค่ะ2 เดือนแล้วจ้า เด็กหญิงหุ่นยนต์ ลูกพ่อจิมมี่บีบมัตเตอร์นะคะ ตูดไม่ค่อยมี มัวแต่ดื้อ วันนี้น้องมาเล่นกับแม่ที่แปลงแพงโกล่าค่ะ ฝากติดตามน้องหุ่นยนต์ด้วยนะคะ ดื้อมาก ดื้อที่สุดเลย ทางนู้นก็พ่อของไอ้แม่ของเคอร์ฟิวนะคะ จะคลอดอยู่สิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ ท้องซูเปอร์เอ็กนะคะ ทางนู้นท้องซูเปอร์เอ็กจะคลอดอยู่แล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ